สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องและไทม์ไลน์ของหนัง In the Tall Grass ให้ฟังกันครับ สำหรับเนื้อเรื่องของ In the Tall Grass จะมีตัวละครหลักอยู่ทั้งหมด 6 คนด้วยกัน คือ 1. เบกกี้ หญิงสาวที่กำลังตั้งครรภ์ 2. คาร์ล พี่ชายของเบกกี้ที่หลงรักน้องสาวของตัวเอง 3. เทรวิส แฟนของเบกกี้และเป็นพ่อของลูกในท้องเบกกี้ด้วย 4. เด็กชายชื่อว่าโทบิน 5. รอส พ่อของโทบิน 6. นาตาลี แม่ของโทบิน เอาละครับ หลังจากที่รู้จักตัวละครหมดแล้ว ขอเข้าเนื้อเรื่องโดยจะนำเสนอเรื่องราว โดยขอเรียกว่าเป็นไทม์ไลน์ที่ 1 แล้วกันนะครับ เริ่มต้นที่คาวกับเบกกี้ทั้งคู่กำลังขับรถเพื่อเดินทางไปต่างเมือง แต่ระหว่างทางเบกกี้เกิดอยากจะอาเจียน คาวจึงจอดรถให้ เบกกี้ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของเด็กชายออกมาจากพงหญ้า คาวและเบกกี้จึงเข้าไปในพงหญ้าเพื่อจะช่วยเหลือ ในเวลาต่อมาเขาได้ทราบว่าเด็กชายที่ขอความช่วยเหลือนั้นชื่อว่าโทบิน พวกเขาได้ยินเสียงแม่ของโทบินที่ชื่อว่านาตาลี บอกไม่ให้โทบินเรียกใครเข้ามาในพงหญ้าด้วย แต่ทว่าคาวและเบกกี้ก็ได้เข้ามาแล้ว ทั้งสองหาโทบินไม่เจอ แถมคาวกับเบกกี้ก็หลงทางหากันไม่เจอด้วยครับ เขาทั้งสองจึงใช้วิธีการกระโดดเพื่อให้รู้ตำแหน่งของอีกฝ่าย นั่นทำให้พวกเขาเริ่มตระหนกกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะว่าตำแหน่งที่อยู่ของพวกเขาเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ คาวจึงบอกให้เบกกี้อยู่กับที่ โดยเขาจะเป็นฝ่ายไปหาเอง ขณะที่เบกกี้รอคาวอยู่นั้นก็ได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่ง เขาแนะนำตัวว่าเป็นพ่อของโทบินชื่อว่ารอส รอสบอกให้เบกกี้มากับเขา เพราะเขาเองก็กำลังหาตัวโทบิน ผู้เป็นลูกชายและภรรยาที่ชื่อว่านาตาลีอยู่เช่นกัน เบกกี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจนัก แต่ก็ยอมไปด้วยเพราะดีกว่าอยู่คนเดียว ในระหว่างที่เบกกี้กำลังเดินตามรอสอยู่ เบกกี้ก็ได้หยุดมองสิ่งของบนพื้น นั่นก็คือ ยา กรรไกร และสิ่งของอื่นๆจากกระเป๋าใครสักคนที่ทำหล่นอยู่บนพื้น พอเธอเงยหน้าขึ้นมาอีกที รอสก็หายไปแล้ว ทำให้เธอรู้ว่าเธอคลาดกับรอสเสียแล้ว เบกกี้พยายามเดินหารอส แต่แล้วจู่ๆเธอก็ได้พบกับหญิงสาวอีกคนหนึ่งแทน ซึ่งหญิงสาวคนนั้นก็คือนาตาลี แม่ของโทบินนั่นเองครับ ตัดไปที่คาวครับ คาวพยายามตามหาเบกกี้ ในระหว่างที่ตามหาคาวได้ลื่นล้มแล้วเจอกับซากศพหมาตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเฟรดดี้ เขาตามหาเบกกี้จนกระทั่งมืด ขณะที่เขากำลังพักเหนื่อยอยู่ เขาได้พบกับโทบินเข้า โทบินบอกกับคาวว่าพงหญ้าจะเคลื่อนย้ายไปเรื่อยๆ มีแต่สิ่งที่ตายแล้วเท่านั้นที่จะอยู่ที่เดิม โทบินพาคาวไปเจอกับก้อนหินประหลาดที่ตั้งอยู่ท่ามกลางพงหญ้า และจับก้อนหินให้ดู โทบินพยายามชักชวนให้คาวเนี่ยมาจับก้อนหิน ขณะที่คาวเกือบจะจับก้อนหินอยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงเบกกี้ร้องเสียก่อน คาวจึงรีบวิ่งออกไปตามหาเบกกี้ อันนี้จบไทม์ไลน์ที่1นะครับ แต่ผมขอขยายความเพิ่มเติมไปเลยแล้วกัน เพื่อที่จะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะครับ ในไทม์ไลน์ที่1นี้หลังจากที่เบกกี้พบกับนาตาลีแม่ของโทบิน เบกกี้ก็ถูกพ่อของโทบินฆ่าตาย โดยนาตาลีที่เห็นเหตุการณ์นั้นหนีรอดไปได้ ในไทม์ไลน์ที่1นี้จะมี2คนที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของพงหญ้าไปแล้ว นั่นก็คือโทบินที่หลอกให้เบกกี้กับคาวเข้ามาในพงหญ้า สังเกตจากที่เขาจับก้อนหินได้นั่นเองครับ และก็ลอสพ่อของโทบิน หลังจากนั้นก็เข้าสู่ไทม์ไลน์ที่2 มีชายหนุ่มคนหนึ่งขับรถแวะมาที่ปั๊ม แล้วถามหาผู้หญิงกับผู้ชายในรูป นั่นก็คือรูปของเบกกี้กับคาว ชายหนุ่มคนนี้ก็คืออดีตแฟนของเธอเทรวิสนั่นเองครับ เทรวิสไม่เห็นเบกกี้ที่เมืองมานานประมาณ2เดือนแล้ว เขาจึงออกตามหา เขาขับรถมาเรื่อยๆ และมาเจอกับรถของเบกกี้ จอดอยู่ที่โบสถ์ตรงข้ามกับพงหญ้า เขาจึงสำรวจที่โบสถ์และพบว่ามีห้องหนึ่งถูกล็อกอยู่ เปิดเข้าไปข้างในไม่ได้ เขาจึงเดินออกมาสำรวจที่รถ ภายในรถของเบกกี้เขาพบว่ามีเบอร์เกอร์เน่าอยู่ เขามองไปรอบๆ เห็นพงหญ้าตรงข้ามดูน่าสงสัย ทั้งคู่อาจจะเข้าไปในนั้นก็ได้ เทรวิสจึงจอดรถทิ้งไว้ แล้วหยิบสิ่งของที่จำเป็นใส่กระเป๋าเป้ แล้วเข้าไปตามหาเบกกี้ที่พงหญ้า เทวิสพยายามทำสัญลักษณ์โดยเอากอหญ้ามามัดขมวดเป็นปมเอาไว้ เพื่อที่เขาจะได้หาทางกลับออกมาได้ และเดินตามทิศทางของดวงอาทิตย์ แต่ทว่ากอหญ้ากลับคลายปมออก และดวงอาทิตย์ก็กลับเปลี่ยนทิศไปเรื่อยๆ นั่นทำให้เทรวิสเริ่มตระหนักแล้วว่า พงหญ้าแห่งนี้ไม่ใช่พงหญ้าธรรมดาธรรมดาเสียแล้ว เทรวิสเดินจนมืดค่ำขณะที่เขากำลังพักผ่อนและดูรูปของเบกกี้กับคาวอยู่ เทวิสก็ได้เจอกับโทบินคนที่อยู่ในไทม์ไลน์ที่1โทบินรู้จักเทวิสแต่เทวิสไม่รู้จักโทบินนะครับ โทบินพยายามเตือนความจำเขาแต่เขาก็ไม่รู้และไม่เข้าใจ โทบินเลยพาเทวิสไปดูศพของเบกกี้ในไทม์ไลน์ที่1แล้วก็หายตัวไป เทวิสเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นพอรุ่งเช้าเขาหันไปดูศพของเบกกี้และเก็บสร้อยคอของเธอที่อยู่ในกระเป๋าชุดแสกติดตัวไปด้วย เทวิสพยายามหาทางออกและตามหาโทบินที่อยู่ในไทม์ไลน์ที่1ตัดมาที่ด้านนอกพงหญ้ามีครอบครัวหนึ่งกำลังจอดรถแวะพักที่ข้างทางซึ่งครอบครัวนี้ก็คือครอบครัวของโทบินนั่นเองครับ โทบินได้ยินเสียงเรียกของเทวิสเรียกชื่อของเขาจากในพงหญ้าซึ่งตอนนั้นเขายังไม่ทราบว่าเป็นเสียงของใคร เฟรดดี้หมาของโทบินก็ได้วิ่งเข้าไปในพงหญ้า โทบินเลยวิ่งตามหมาของเขาเข้าไปโดยเมื่อแม่และพ่อของโทบินเห็นโทบินวิ่งเข้าไปในพงหญ้าทั้งสองจึงรีบตามเข้าไปเพื่อจะช่วยโทบินด้วย เทวิสเมื่อรู้ว่านั่นไม่ใช่โทบินที่เขาพยายามจะหา จึงตะโกนห้ามครอบครัวนั้นแต่ก็ไม่ทันเสียแล้วลอส นาตาลีและโทบินทุกคนเข้ามาในพงหญ้าแล้วก็หลงกันหมดลอสที่เดินตามหาภรรยาและลูกสุดท้ายก็ได้มาพบกับก้อนหินประหลาดและเขาก็ได้แตะมันเข้า วันเวลาผ่านไปมีรถคันหนึ่งแล่นผ่านมาและแวะจอดรถคันนี้เป็นรถของคาวกับเบกกี้เมื่อตอนต้นเรื่องนั่นเองครับ คาวจอดรถให้เบกกี้อาเจียนเบกกี้ได้ยินเสียงโทบินเรียกให้ช่วยเธอกับคาวจึงตามเสียงเข้าไปในพงหญ้า เทวิสได้ยินเสียงเบกกี้คาวและโทบินจึงพยายามตามหาโทบินบอกว่าเขาพบศพเฟรดดี้สุนัขของเขาที่ตายแล้ว เทวิสจึงบอกให้โทบินอยู่ตรงจุดที่สุนัขตาย จากนั้นบอกให้คาวกับเบกกี้ให้เดินตามเสียงของโทบินเพราะเทวิสรู้ว่าพงหญ้าจะไม่เคลื่อนสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้ว ซึ่งนั่นทำให้คาวเบกกี้โทบินและเทวิสได้พบกัน และถือว่าเป็นครั้งแรกที่โทบินกับเทวิสได้เจอกันครับ เพราะโทบินคนนี้ก็คือโทบินในไทม์ไลน์ที่2ที่วิ่งตามหมาเข้ามานั่นเองครับ คาวไม่ถูกกับเทวิสเพราะว่าเทวิสเนี่ยเรียนไม่จบและมีอาชีพที่ไม่มั่นคง และตัวของเขาเองก็ดูเหมือนจะชอบเบกกี้ซึ่งถือว่าเป็นน้องสาวของเขาเองด้วย เบกกี้รู้สึกแย่กับเทวิสเพราะพอเบกกี้ท้องเทวิสก็บอกให้เธอเอาเด็กออกครับ เทวิสรู้สึกเสียใจกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเขารู้สึกว่าไม่ว่าเขาพยายามจะทำอะไรครอบครัวของเบกกี้ก็ไม่ชอบเขาอยู่ดี คาวกับเบกกี้คิดว่าเทวิสเนี่ยสะกดรอยตามพวกเขามาเทวิสจึงพยายามอธิบายว่าเขาตามหลังเบกกี้กับคาวมาหลังจากทั้งสองคนหายไปร่วม2 เดือน คาวกับเบกกี้งุนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เทวิสก็บอกให้ทุกคนเนี่ยลืมเรื่องความบาดหมางและมาหาทางออกกันดีกว่า ซึ่งเบกกี้ก็เห็นด้วยครับเทวิสอุ้มโทบินขี่คอเพื่อให้ดูรอบๆโทบินมองเห็นสิ่งก่อสร้างซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นตึกร้าง ทั้งหมดจึงตัดสินใจออกเดินทางไปยังตึกร้างนั้น ระหว่างทางเบกกี้ได้รับโทรศัพท์จากตัวเองในไทม์ไลน์ที่ 3 โทรมาบอกว่าอย่าให้คาวเนี่ยทำร้ายเทวิส ซึ่งตอนนั้นเองเธอก็ไม่รู้ว่าใครโทรมานะครับ ระหว่างทางหัวใจของเบกกี้เกิดหยุดเต้น จู่ๆรอสพ่อของโทบินก็โผล่ออกมาจากพงหญ้าและเข้ามาช่วยเบกกี้เอาไว้ได้ทันเวลา และก็อาสาพาทุกคนไปยังทางออก แต่ทว่ารอสไม่ได้พาไปยังทางออกจริงๆครับ แต่เขาพาทุกคนไปที่ก้อนหินประหลาดแทน แถมยังเสนอให้ทุกคนจับก้อนหินนี้เพื่อไถ่บาปอีกด้วย ระหว่างนั้นเองจู่ๆนาตาลีแม่ของโทบินจากไทม์ไลน์ที่ 1 ที่วิ่งหนีมาจากเหตุการณ์ที่รอสฆ่าเบกกี้ก็โผล่มา แล้วบอกว่าอย่าเชื่อใจชายคนนี้ เธอบอกว่าเธอเนี่ยเห็นสามีของเธอฆ่าเบกกี้ รอสพ่อของโทบินก็งง เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าเบกกี้ ซึ่งน่าจะเป็นรอสอีกคนในไทม์ไลน์ที่ 1 เป็นคนฆ่านั่นเองครับ เทรวิสจึงพุ่งเข้าต่อสู้กับรอส ในขณะที่กำลังต่อสู้กันอยู่นั้น โทบินกับนาตาลีพยายามวิ่งหนีออกมา แต่รอสจับนาตาลีไว้ได้และฆ่าเธอตาย ทุกคนจึงได้โอกาสหลบหนี ทั้งหมดวิ่งหนีเข้าไปยังตึกร้างทำให้จำได้ว่าตึกหลังนี้ พวกเขาเคยขับรถผ่านมาก่อนแล้วก่อนถึงโบสถ์เมื่อต้นเรื่อง พวกเขาหนีรอสขึ้นไปยังชั้นบน แล้วก็ปิดช่องทางขึ้นมาบนดาดฟ้า ในระหว่างที่กำลังหาทางออกอยู่นั่นเอง เทวิสกับคาวเห็นเฟรดดี้สุนัขของโทบินที่เป็นตัวเดียวกับตอนที่วิ่งเข้ามาในพงหญ้ากำลังเดินอยู่ตรงพงหญ้าจุดจุดหนึ่งจู่ๆก็หายไป แล้วก็ไปโผล่ยังนอกพงหญ้าได้ทำให้พวกเขาทราบว่ามันมีรูหรือช่องที่พวกเขาสามารถหลบหนีออกจากพงหญ้าได้ เทวิสปีนดูทิศทางเพื่อหลบหนี แต่แล้วจู่ๆเหล็กที่เขาเหยียบอยู่ก็เกิดหักทำให้เขาตกลงไป คาวจับเทวิสไว้ได้ทัน แต่สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะปล่อยมือจากเทวิส เพราะเขาไม่ต้องการให้เบกกี้กลับไปหาเทวิส และเขาก็ไม่อยากสูญเสียเบกกี้ไป นั่นทำให้เทวิสตกลงไปจากตึก โทบินเห็นเหตุการณ์ที่คาวทำกับเทวิส ขณะนั้นรอสก็โผล่ขึ้นมาอย่างชั้นดาดฟ้าโดยใช้ช่องทางอื่น เขาบอกว่ามีรูอยู่ทุกที่ในพงหญ้าแห่งนี้ ต้องเป็นส่วนหนึ่งของพงหญ้าเท่านั้นจึงจะรู้ได้ คาวพาเบกกี้หนีรอสที่พยายามตามฆ่าพวกเขา เบกกี้ถามหาเทวิสทำให้เธอรู้ว่าคาวทำร้ายเทวิส เธอโกรธคาวจึงวิ่งหนีไปคนเดียว คาวพยายามจะตามเบกกี้ไปแต่เขาดันไปเจอกับรอส คาวจึงวิ่งหนีแต่สุดท้ายก็ถูกรอสจับได้ ซึ่งดูเหมือนรอสจะรู้ทันความคิดของคาวไปซะหมด รอสก็เลยเฉลยว่าอย่าเสียใจไปเลย ไม่ว่าคาวจะเลือกไปทางเลือกไหนคาวก็ถูกจับได้อยู่ดี เพราะคาวได้ลองเลือกมาทุกทางแล้ว คาวมองไปรอบๆและเห็นซากศพของตัวเองทุกๆที่ จึงตระหนักได้ว่าไม่ว่าเขาจะหนีไปทิศทางไหนเขาก็ยังจะถูกจับได้และถูกฆ่าตายอยู่ดี ตัดมาที่เทวิสครับหลังจากที่เขาตกตึกเขาเพียงแค่สลบไป เมื่อเทวิสรู้สึกตัวก็ได้เดินตามหาเบกกี้ เบกกี้ซึ่งหนีจนหมดแรงได้นอนลงเพื่อพักเหนื่อย ขณะนั้นเองเธอก็ได้ยินเสียงของเทวิส ทั้งสองจึงได้พูดคุยกัน เบกกี้สารภาพกับเทวิสว่าเธอไม่ได้คิดจะเป็นแม่แต่จะส่งต่อให้ครอบครัวอื่นไปรับเลี้ยงแทน เทวิสเข้าใจและไม่ได้โกรธเธอทั้งสองเข้าใจกันมากขึ้นทั้งคู่ยื่นมือออกมาเพราะอยากจะได้จับมือกันอีกสักครั้ง ซึ่งก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่เกือบจะทำได้สำเร็จแต่ทว่าลอสก็ตามมาจนพบเบกกี้เสียก่อน ขณะต่อสู้กันเบกกี้ล้วงเอากุญแจจากกระเป๋าชุดแสกของเธอพยายามจะทิ่มไปที่ลอสแต่แล้วก็ไม่สำเร็จเธอถูกลอสจับไปได้และกุญแจของเธอก็ตกลงไปปะปนกับยากรรไกรและสิ่งของอื่นๆจากกระเป๋าใครสักคน ซึ่งของที่ตกอยู่นั้นเป็นของที่ตกอยู่บนพื้นที่เบกกี้ก้มลงมองเลยทำให้คลาสกับลอสในไทม์ไลน์ที่1นั่นเองครับ ยังจำกันได้ไหมครับ ลอสบอกเบกกี้ว่าสถานที่นี้คือสถานที่ที่เขาเคยต่อสู้กับนาตาลีมาก่อนเพราะลอสเคยพยายามโน้มน้าวให้นาตาลีมาเป็นส่วนหนึ่งของพงหญ้าแต่เธอก็ไม่ยอม จากการต่อสู้นั้นเองทำให้กระเป๋าคาดเอวของนาตาลีตกอยู่ที่นั่นส่วนนาตาลีนั้นหนีรอดไปได้ เบกกี้พยายามไม่ขัดขืนเพื่อหาจังหวะ และคว้ากรรไกรมาแทงเข้าที่ตาของลอส ทำให้เบกกี้จึงหนีจากลอสมาได้แต่ก็ไม่วายถูกพวกพงหญ้าจับมาไว้ที่ก้อนหิน ก้อนหินสลักภาพกลุ่มคนจับคนท้องมาภาพเด็กทารกและภาพผู้คนที่ถูกพงหญ้าทิ่มแทงเพื่อมาต่อชีวิตให้แก่ก้อนหินนั้น เบกกี้รีบโทรหาตัวเองเพื่อบอกว่าอย่าให้คาวทำร้ายเทวิส เธอปวดท้องใกล้จะคลอดลูกเธอเห็นแผ่นดินใต้ก้อนหินแยกออกเพื่อรอรับลูกของเธอ เธอเห็นเด็กและเหล่าผู้คนมากมายที่ถูกดูดกลืนชีวิตอยู่ใต้ก้อนหินนั้น เธอพยายามจะหนีแต่แล้วเธอก็ทนไม่ไหวต้องเบ่งคลอดลูกออกมาโดยมีเหล่าพงหญ้าจ้องมองเธออยู่ ซึ่งเมื่อเธอคลอดลูกแล้วก็ได้สลบไป เบกกี้สลึมสลือตื่นขึ้นมาก็พบว่าคาวคอยช่วยดูแลเธอและลูกอยู่ คาวป้อนอาหารให้เธอกิน แต่เมื่อเธอเริ่มรู้สึกตัว เธอพบว่าแท้จริงแล้ว คนที่อยู่กับเธอไม่ใช่คาวแต่เป็นลอส และอาหารที่เธอได้กินนั้นก็คือลูกของเธอเอง เธอเสียใจมาก รอสจึงทิ้งเธอเอาไว้ให้ตาย ทางด้านเทวิสที่ตามหาเบกกี้ สุดท้ายก็หาเบกกี้จนพบ ทางด้านโทบินเองที่หนีมาก็หนีจนได้มาเจอกับเบกกี้และเทวิส เทวิสโมโหจึงตะโกนท้าทายรอสเพื่อให้มาสู้กัน เมื่อรอสออกมาก็พยายามจะฆ่าเทวิส และพยายามบังคับให้โทบินไปสัมผัสกับก้อนหิน เพราะโทบินในไทม์ไลน์นี้ยังไม่ได้ถูกทำให้เป็นส่วนหนึ่งของก้อนหินนั่นเองครับ เบกกี้ใช้พลังเฮือกสุดท้ายหยิบสร้อยออกมากำไว้ในมือ และต่อยเข้าไปที่ดวงตาอีกข้างหนึ่งของรอส โทบินจึงหลุดออกมาได้ และเบกกี้ก็ตายโดยที่สร้อยนั้นอยู่ในมือของเธอครับ ซึ่งณจุดนี้ก็เป็นการตายแบบใหม่ ปกติสร้อยต้องอยู่ในกระเป๋าชุดแสก เทวิสต่อสู้กับลอส สุดท้ายก็ฆ่าลอสได้ หลังจากนั้นเทวิสจึงคิดหาทางที่จะช่วยทุกคนไม่ให้ต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้อีก เขาจึงเข้าไปจับก้อนหิน เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของพงหญ้า และนั่นทำให้เทวิสรู้เส้นทางทั้งหมดของพงหญ้า เทวิสพาโทบินหลบหนีออกไปจากพงหญ้า โดยได้ให้สร้อยของเบกกี้ที่เทวิสเก็บได้จากศพเบกกี้ที่ไทม์ไลน์ที่1ให้แก่โทบิน ซึ่งเป็นคนละเส้นกับที่เบกกี้ใช้ต่อยลอสตะกี้นะครับ และเทวิสบอกให้โทบินช่วยหยุดยั้งไม่ให้คาวกับเบกกี้เข้ามาในพงหญ้าด้วย เทวิสจึงส่งโทบินมาไว้ยังห้องของโบสถ์ที่ล็อกอยู่ จำห้องนี้ได้ไหมครับ ตอนไทม์ไลน์ที่ 2 ที่เทวิสเข้าไปสำรวจในโบสถ์และพยายามจะเปิดห้องห้องหนึ่งแต่เปิดไม่ออก เพราะมันล็อกจากด้านใน เป็นห้องนี้แหละครับ โทบินเดินออกจากห้องมา เขาได้ยินเสียงของเขาเองร้องขอความช่วยเหลือออกจากพงหญ้า และเห็นเบกกี้กับคาวกำลังจะเข้าไปในพงหญ้า โทบินจึงรีบวิ่งไปห้าม และบอกกับพวกเขาทั้งสองคนว่า ถ้าหากพวกเขาเข้าไปจะไม่มีวันกลับออกมาได้อีก และโทบินก็ส่งสร้อยที่ได้รับมาจากเทวิสให้เบกกี้ดู เมื่อเบกกี้เห็นสร้อยจึงสอบถามว่าได้มาจากไหน โทบินบอกว่าได้มาจากเทวิส เธอจึงยอมเชื่อโทบินและบอกให้คาวหยุดที่จะเข้าไปในพงหญ้า คาวถามรายละเอียดกับโทบิน แต่โทบินบอกว่าจะอธิบายให้ฟังทีหลัง ให้รีบหนีไปจากที่นี่ก่อน ทั้งหมดจึงขึ้นรถ โดยคาวจะขับรถไปต่อ แต่เบกกี้กลับบอกให้คาวเนี่ยกลับไปยังเมืองที่จากมา เธอตัดสินใจแล้วว่าเธอจะเก็บเด็กในท้องไว้และเลี้ยงดูเอง ซึ่งเทวิสรู้ว่าทุกคนไม่ได้เข้ามาในพงหญ้าแล้ว เขาก็ดีใจที่สามารถช่วยทุกคนเอาไว้ได้ แล้วเขาก็ล้มลงสิ้นใจตายเพราะอาการบาดเจ็บ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปเนื้อเรื่องและไทม์ไลน์ In the Tall Grass ก็หวังว่าคงจะทำให้เพื่อนๆคลายข้อสงสัยไปได้บ้างนะครับ ผมว่าจุดเปลี่ยนของเรื่องน่าจะเป็นตอนที่เบกกี้โทรหาตัวเองเพื่อเตือน ทำให้เทวิสระวังตัวมากขึ้นนิดนึง ดังนั้นตอนตกจากตึกร้างเลยไม่ตายครับ ซึ่งปกติตรงนี้เทวิสน่าจะต้องตกตึกตายไปแล้ว เทวิสจึงยังสามารถลากสังขารออกมาตามหาเบกกี้ได้ ซึ่งนั่นน่าจะทำให้ไทม์ไลน์ตรงจุดนี้เปลี่ยนไปนั่นเองครับ ส่วนอีกจุดที่น่าจะงงกันก็คือตอนจบที่เบกกี้และคาวไม่เข้าไปในพงหญ้าเพราะโทบินมาเตือน ณไทม์ไลน์นี้ทุกคนจะยังมีชีวิตอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาว เบกกี้ โทบิน ลอส นาตาลี เทวิส และเจ้าหมาเฟรดดี้ แต่ทว่าหากพวกเรามานั่งนับจำนวนโทบิน ก็จะมีโทบินอยู่ 3 คนครับ คนแรกก็คือคนที่ออกมาจากพงหญ้า คือตัวโทบินที่วิ่งตามเฟรดดี้เข้าไป คนที่ 2 คือคนที่ยังไม่ได้เดินทางมา ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีไทม์ไลน์นี้เกิดขึ้นนะครับ แต่สักพักผมคิดว่าน่าจะมีครับ คนที่ 3 ก็คือโทบินที่อยู่ในพงหญ้าแล้วคอยเรียกคนมาช่วย ซึ่งเป็นโทบินที่แตะหินแล้ว หากเรามานั่งจับผิดหนัง มันก็จะมี 3 จุดที่ทำให้เราได้งง นั่นก็คือ 1. ตอนที่เบกกี้โทรหาตัวเองเพื่อเตือนเรื่องเทวิสกับคาว ปกติโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันจะไม่สามารถโทรหาเบอร์ตัวเองได้นะครับ พอตะกี้ผมลองโทรแล้วมันก็ขึ้นสายไม่ว่าง ถ้าให้คิดแบบมึนๆ หรืออาจจะเป็นเพราะเป็นคนละไทม์ไลน์กันหรือเปล่า จึงสามารถโทรหาเบอร์ตัวเองได้ 2. โทบินที่มีอยู่ถึง 3 คน คนที่อยู่ในพงหญ้าไม่มีปัญหานะครับ ก็อยู่ในนั้นต่อไป ส่วนคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยจะมีปัญหานิดนึง เพราะว่าการมีตัวตน 2 คน นี่ถ้าเป็นหนังเรื่องอื่น ส่วนใหญ่ก็คงจะไล่ล่าฆ่ากันเอง เพื่อให้เหลือตัวตนเพียงคนเดียวประมาณนั้นครับ แต่เรื่องตรงนี้ไม่รู้จะยังไงต่อ หนังคงให้เราไปลองคิดกันเอาเองครับ 3. สุดท้ายเรื่องจุดเริ่มต้นของไทม์ไลน์ว่าใครเข้าไปก่อน ผมว่าตรงนี้คงไม่ต้องไปคิดกันครับ เพราะมันก็เหมือนไข่กับไก่อะไรเกิดก่อนกันนั่นเอง คิดไปก็ปวดหัวเปล่าๆครับ สรุปถ้าใครสงสัยตรงไหน ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนวันนี้ผมขอจบการสรุปในเรื่อง In the Tall Grass ไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ